จวด
โอ้หว่านแห
พูด
ห่วงแล้วมือนี่ เอาลุง
เอาดึงขึ้นมา
ปลดลุงปลดปลด
คุณเอาพี่น้องโอ้ ไป พี่น้องสี่ตัว น้องสวัสดีครับผม มื้อนี้พามาหว่านแห พามาหากินข้างทางพี่น้องหุ่นเบาสั้น แหเตรียมพร้อมพี่น้อง ไปเบิ่งครับว่าจะได้ปลาบ่มื้อนี้พี่น้อง นี่ครับหากินข้างน้ำร่องน้ำข้างทางพี่น้อง เบาสั้นเห็นปลาบอนมาสั้น ก็เลยลองเอาบางวานเบิ่งพี่น้องเลยลองวานเบิ่ง เป็นไงเบาสั้นคือบ่
อยากว่าลุงลองก่อน
เดี๋ยวเขา ลากกันเลยเนาะเดี๋ยวพี่น้องเราสิลากกันเลยครับลาก ตั้งแต่ปูนพี่น้อง ลากมา เอาแหลากลากลากมาให้มันจดมุมเดียวครับ จังบ่ได้ว่านหลายรอบ มันตันแค่ตรงนี้ครับผม
เอ้ลุงเขาก็บ่ลาก จากนี่ไปพุ่น
ว่าตรงนี้มันแองน้ำมันไหลเด้ปลามันอยู่ตรงนี้แม่นบ่
ก็ไล่ออกมาสิล่ะ
สิเป็นไรยังไงล่ะ <laughs> เพราะบางคนมันตื้นนะ
นั่นแล้วไล่ไปมองตื่น
เอามีแต่ปลามันอยู่ แองน้ำเลิกนะก็ไหลน้ำเลิกเลย
เอาลองเบิ่งอีกจากจวดก่อน
เรื่องไหน เอาเดี๋ยวพี่น้องลองมึงจะจวดกันครับ เมื่อกี้วันเราจวดหนึ่งพี่น้องได้ปลานิ้นตัวใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวพี่น้องในกระสอบ ใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยววันจะจวดครับ จังไอ้ลากเอาพี่น้อง เอาลองมือจะจวดกัน มีดินบ่ เผาบ่เผาบ่
บ่ดินเลยว่ะ
บ่ดินบ่ เอ้มันต้องอยู่หั่นล่ะ มันต้องลากจากน้ำตื้นมาเด้ เพราะป่ามันอยู่ไอ้แก่น้ำเลิกไหมเขาว่า
อยู่ลูกดินอยู่
ดินบ่ ดินอยู่พี่น้องอู้หูพี่น้องพี่น้อง เอาแล้วเป่าสั้นเอาแล้ว เฮ้ยปลานินปลายังปลานินบ่ อู้ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่พี่น้องพี่ขอบเนาะ อุ้ย เดี๋ยวอุ้ย โอ้พี่น้องคุณ สองตัวคล้ายๆเลยครับ สิลากบ่หรือสิบ่ลากหรือจังได ลองลากมึงบ่จักรอบ
เอาเก่าตัว
พี่น้อง โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ เหมือนปลาเขาจะปล่อยไปป่ะ
จักว่ะ เอาบ่ปล่อยก็เอารถ
นี่พี่น้อง โอ้ขี้ตมเต็มหน้าเลย อือหือ
เอาลงไปเอา
โอ้โหเต็มหน้าเลยพี่น้องขี้ตม
ยานมันหลุด
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม
เอารถ ไปแบกนะแม่ ได้ตัวแล้วจ้ะ
สามตัว ตัวใหญ่
ไหนลูก
โอ้ หักอยู่หักอยู่
เอาปลาไปกินที่ล่ะ ตกใต้เลยตัวเอาตัว
พี่น้องจวดบาทสาม น้องผมพี่น้องจวดนี่สิได้ปะ เราซันโซฝีมือครับมื้อนี้ ออกละมั้งซัน เห็นมันแล่นออกทั้งพุ่นไหม ดินบ่
นี่เลยวะลุง
มันออกแล้ว เพราะว่าเห็นมันแล่นไปทางพุ่น โอ้ตัวน้อยครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ เมื่อกี้แล่นเราทั้งพุ่นเหรอแล่นออกไปทั้งพุ่น
โดดไปอยู่นู่นบ้าน ไอ้ปาล์มไปไหนหมดวะ มันสุกด้วย
น่าจะทุกน่าจะ
เออ
ตำหลุมตำอะไร ตัวน้อยมีตัวมันที่ประเด็นหน่อย
ไปก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย
เอาต้นไหนเนี่ย หรือสิหว่านเอาอย่างเดียว
ว่าหนังนะ
บอก
ว่านไล่ไปพุ่น
อ๋อ
เออมันไปดูเนี่ย
หว่านเอาว่าซั่นพี่น้อง
สุกเว้ย ใช่จะกินกับ
โอ้ติดตัวใหญ่ สองสามตัวพี่น้องสองตัวเพิ่นขอไปตัวหนึ่งครับได้ให้เพิ่น
มองไปทางพุ่นว่าซั่นว่า ปลาเพิ่นว่าเพิ่นปล่อยพร้อมบ่ เพิ่นบ่เพิ่นปล่อยพร้อมบ่ โอ้พี่น้องเพิ่นปล่อยพร้อมครับผมปลาแต่ว่ามันเป็นที่หม้อง ข้างทางเลยพี่น้องเพิ่นกักน้ำไว้หน้าบ้านเขาเจ้าหน้าบ้านเพิ่น เพิ่นคือบ่หว่านเอา หว่านบ่ไหว นี่พี่น้องกลางทาง ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้ว
เดี๋ยว ดังแฮอยู่โอ้ยตัวพ่อใหญ่นี่แม่ มีแต่ขี้หยามันสางหยากูว่านบ่แตกจักคน
พี่น้องมื้อนี้ยกให้บ่าวสั้นพี่น้อง ฝีมือการหว่านแหเราสุดยอด <laughs> เพิ่นสางแหอยู่เพิ่น
เอ๊ะ
ขยับมองพี่น้องขยับ
โอ้ยย้อนสาง
นี่อยู่แถวนี้แหละ เนี่ยมองแถวๆงาไม้เนี่ยมองนี่มั้ง แถวเนี่ย จิกงาไม้บ่ล่ะ
ติดกระสร้างมันเถอะ
ทั้งใส่อะ
เดี๋ยวยาวไม่ทันเนี่ย
จวด
โอ้บาดแผล
<laughs>
เฮ้ย
หวานห่าวเลย
พอน้ำน่ะจริงๆเนี่ยมันสุกแห้งโอ้ย เจอแล้ว
พูด
แล้ว3 กิโลเมตร
สาวแม่ห้าวแม่ห้าวแม่
อยู่ตรงนี้เอง
อยู่ตรงนี้เพื่อนพี่น้อง
อยู่เองนี่ เนี่ย
ตัวใหญ่บ่
เฮ้ยรวบเลยดึงนี่
แหพ่อน้อยไปหรือเปล่า
ต่ำละสวายโดนสวายน่ะ
ลองมันต่ำเด้อสั้น
เต็มแฮ
เป็นแพ้
ไปหำแตกได้หรือบ้างเด้อโอ้สบาย
เอาจอมแหอยู่ไสวะ
สบายพี่น้อง
จอมแพ้อยู่บนนี่
รวบเลย
พูดนะ
รวบเลยรวบเลย แล้วเดี๋ยวก็เหวี่ยงใหม่
โอ้บาทนี้คือ อัญญาสินเลย จระเม็ดนะ
เนี่ยอยู่นี่เนี่ย
จระเม็ดตรงนี้พี่น้อง พูน
ผักตกผักมันน่ะ
โอ้ ไม่ต้องห่วงแล้วมือนี่ เอาลุงปลดลุงปลดปลด
เอาเดินขึ้นมา พูดนะพี่น้องโอ้ ไปแล้วลุดไปแล้ว
เอามัน
ปาด
เฮ้ยจับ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 
โอ้
ไม่ทันแล้ว
จระเม็ดก็มี เออ
จับลงจับ
จระเม็ดก็มีพี่น้อง
หากับแก้มอีกแล้ว
อ๋อจระเม็ดน้ำจืด
นนสวายตั้มมาปวดนะไง
เป็นโจนะ
นู่น
อ่า เฮ้ย เลือดออกว่ะฮะเลือดออกว่ะ
นี่วะ
โอ้ถ้าออกก็ไม่คาดีแล้ว
ถ้าไอ้เหวียงไอ้ที่ทั้งรวบเลยอย่าไป
นี่
รวบเลย
ทำงั้น
นี่ปลาดุกก็มีนี่
สวาย
ปลาดุกอันนี้ปลาอหย่าง
ปลาสวาย
อ๋อ
มันเติมน้ำเขาเนี้ย เติมไหว
เออเติมไม่ไหวอ่ะ
คุณพี่น้องปลาดุกนี้
จับจับจับแล้วจับตึ๊ดจับก่อน ดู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 เฮ้ยขึ้นบกอ่ะ โอ้ตกผักอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ๋อ
วางกล้องไม่ลงมาปลดปลาไว้
เดี๋ ยวซอยบอสั้นปลดปลากันพี่น้อง
โอ้ย
ที่สามครับปลาที่สามที่สี่ หลังที่สามที่สี่พี่น้อง ปลาผมนะเพิ่นปล่อยพร้อมมาสั่นว่า นี่จระเข้พร้อมพี่น้อง นี่เนี่ยละสันนี่นี่นี่มองนี่
เอาตรงนี้นะระวังลงไปตรงนั้นนะแล้วอยู่ข้างบน
เออนี่ละ มาคุ้นๆเนี่ยเท่านี้ละจวดรถ เออ
เอาเบียงขึ้นมา
คุณน่ะ
เฮ้ย
ข้างยาเป็นออกหมดแล้วบ่
รวบตีนลงมาก่อน เออโดนนะแต่แล้วตอนนั้น
โอ้คุณน่ะพี่น้องแล่นบุ่มบ่มบุ่มบ่มอยู่
พอแล้ววะโดนแล้ว
โอ้คักแท้ จระเข้
รวบเลย บิดบิดหน่อยบิดแหหน่อยบิดบิดแหหน่อยเออ
จระเข้ล้วนๆเดี๋ยวกระสอบก่อนพี่น้อง
โอ้ย
หนาคนหาปลาละ
เฮ้ยเป้าตกน้ำมา
โอ้จระเข้ ล้วนๆเลย
เอาขึ้นมาบนนี่ขึ้นมาบนนี่
พี่น้อง
จับปลาจับปลาแล้ว
เอาจับปลาจับปลา ไอ้เป้ารู้จับจระเข้เลยเหรอ จับเลยจับเลย
ถ้าพุ่มไม่ขายบอก
ขาย
ไป
ใครซื้อก็ขาย
เอาลงเฟซเลยแม่ เอานี่มัน
มาเด้อมาเด้อมาซื้อปลาเด้อ
ปลาโตเท่าไรแล้วนี่ ถ้าอยากได้ปลานิ่นอ้าว
แต่นี่เดี๋ยวต้องไปล่างบันจิ้มแล้ว
ไปไปไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่นแล้วไม่ไปจับอีกอ่ะ
พอก่อนเอาวันเท่านี้พอก่อน
เออมัน
อ๋อวันนี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้กลัวแล้วตัว5 ขวบเลย
ปั๊มบอก
ตามไหม
ปลานิ่นปลานิ่น
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
นี่ตัวอ้วนอ้วนบ่
โอ้ยตัวนี้มันอ้วนกันเลย
เอาปลานิ่นเอาปลานิ่นกิโลนึง เอา คุณน่ะป๊อกป๊อกป๊อกคุณน่ะ
พอแล้วบ่พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
แต่ว่าเขาบอกพ่อแล้ว
เออพอแล้วพี่น้อง
เอา
ไปครับพี่น้องพอแล้วครับผม เมื่อบ้านพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม แล้วคลิปหน้าจะพบกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะผมสวัสดีครับ